สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 又見到金婆婆啦。โอ้ย金婆婆靚唔靚女啊？出嚟嘅唔靚啊！ <laughs> วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนก็จะออกมาพบเจอท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนก็จะว่างอยู่หรอกจ้า ออกมาก็จะมาบ่นก็จะมากินแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้อะไรนะ มันชอบเอาอย่างกันจังเลยไอ้พวกวัยรุ่นอะไรพวกเนี้ย เออจะว่าวัยรุ่นไอ้คนโตก็เอาอย่างกันนะพูดถึงนะ เดี๋ยวนี้มันฮิตอะไรอ่ะ มันฮิตสันเขื่อน เออ ว่างพากันว่างไม่ได้นะ ก็นัดกันนะนัดกันไปสันเขื่อนนะเออ เดี๋ยวนี้ดึกดึกเดินเดินไม่นำไม่ไม่หลับไม่นอนกันนะพากันไปสันเขื่อนนะพวกเนี้ยใช้ไม่ได้เลยเนี่ย พวกเนี้ยมันชอบเอาอย่างกัน เออ ไม่ได้เลยเขาฮิตอะไรก็จะเอาอย่างเขาเนี่ย นิสัยไม่ดีเนี่ยพวกเนี้ย เออจริง ๆเลย เห็นเขาฮิตอะไรไม่ได้นะก็จะเอาอย่างเขาอะนายพวกนี้นะเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะเดี๋ยวนี้นะก็ฮิตกันสันเขื่อนก็ฮิตกันก็ฮิตไปดูวิวกันที่สันเขื่อน เออ ก็ฮิตเขาฮิตกันนะไปดูเขื่อน ไปดูวิว กลางวันเขาไม่ไปเขาไปกลางคืนกันจ้า เออ วิวกลางคืนนะมันสวยกว่านะเออ มันอาจจะมีพระจันทร์อะไรอย่างนี้แล้วก็น้ำมันก็สวยอ่ะใช่ไหมล่ะ ถึงมันจะมืดหน่อยมันก็จะเป็นวิวที่ดี มันจะเป็นวิวที่แบบว่าโรแมนติกนะ เขาถึงได้ไปเขาถึงได้ฮิตกันนะเอาก็ฮิตกันจริง ๆ นะตอนนี้นะกลางวันกลางวันถึงกลางคืนนะก็อาจจะมีส้มตำไก่ย่างขายก็ได้นะพี่น้องนะ เอออย่าว่าไปมันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เออเขาจะทำให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวละไม่ใช่อะไรหรอก เออ โอ้ยก็จะมากินมากินมือแล้วไงเนี่ยเอาไปไหนหมดล่ะโอ้ยกินมือก็กินมือแหละ <laughs> มาเด้อพี่น้องมามาซื้อก็มากิน ไม่ทำบ่อยๆแล้วขี้เกียจเหมือนกันแหละไม่รู้จะกินอะไรแล้วมาซื้อก็มากิน เห็นก็ฮิตอะไรไม่ได้นะ ชอบจะเอาอย่างนะพวกนี้นะเออมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ชอบเอาเยี่ยงเอาอย่างกัน ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยชอบเอาอย่างกันนะ ไอ้ที่ดีๆไอ้ที่สร้างสรรค์อะไรพวกนี้ ไม่ค่อยจะเอาอย่างหรอก ชอบจะเอาอย่างไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นไปได้ไวจ้ะพี่น้อง สมัยโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้นะมันเปลี่ยนไป ก็ไอ้พวกไม่ดีเนี่ยจะเอาอย่างเอาเยี่ยงเอาอย่างกันไอ้พวกไม่ดีเนี่ย อีกหน่อยก็โรงแรมก็สงสัยจะเจ๊งกันแล้วล่ะเขาพากันไปเขื่อนหมด <laughs> โรงแรมอ่ะถ้าจะเจ๊งแน่ เออ ไม่มีธุรกิจไม่มีไม่มีอ่ากำไรแน่เลยอ่ะโรงแรมอะนะ เขาพากันไปดูวิวสันเขื่อนหมดแล้วเออ เห็นเขาฮิตเขาฮิตยังไงก็เอาอย่างเขาอืม มันเป็นไปได้นะคนนะ ชอบจะเอาเยี่ยงเอาอย่างกัน ไปทีได้สามแสน <laughs> ไปสันเขื่อนทีได้สามแสนอ๋อเป็นตาไปอยู่ดอกนะขอยว่า <laughs> เป็นตาไปอยู่ดอกไปเดือนหนึ่งได้สามแสน ไปสองเทือได้หกแสน <laughs> แลหน้าไปอยู่เหมือนกันนะพี่น้องนะ อันนี้จะว่าก็ว่าไปเถอะ บ่นเรื่องผัวเรื่องอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกันกับผัวเท่าไหร่แล้วเนี่ยอยู่กับผัวก็ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ โอ้ยเดี๋ยวจะนัดคนไปสันเขื่อนด้วยเนี่ย <laughs> จะนัดหนุ่มไปสันเขื่อนดูดูสิเนี่ย ไปถูกกับผัว มันหยุดตีไม่ได้มันก็จะถูกกันมันก็จะกินเส้นกันเลยพี่น้องเออทะเลาะกัน ไม่ใช่เราไม่ได้ทะเลาะกันหรอกมัน หงุดหงิดใส่กันนะ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเป็นแฟนกันแล้ว สมัยตั้งแต่เป็นแฟนก็จะหงุดหงิดอย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้นิสัยอย่างเงี้ยนิสัยเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รู้มาได้กันได้ยังไงเนี่ย มันเป็นอีหยังคือเป็นตาเบื่อหน่ายพี่น้องมันจำเจมัน ไม่อะไรเปลี่ยนเลยมันเบื่อ อยู่ไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว เนี่ย เวลาให้ไปตลาดซื้อกับข้าวนะ ของที่ตัวเองกินนะตัวเองอยากจะซื้อนะก็โทรศัพท์มามาถาม กินไอ้นี่ดีไหมกินไอ้นั่นดีไหมตัวเองทั้งทั้งที่ตัวเองอยากกินอยากซื้อนะ ก็โทรศัพท์มาถามก่อน อย่างสมมุติว่าจะซื้อปูอย่างเงี้ย เออซื้อปูดีไหมเออถามมากินปูไหมซื้อปูไหม ไอตัวเรานะไม่กินหรอกไอตัวเขาว่ากินก็ชอบกิน ก็ชอบถามอะไรที่ตัวเองอยากกินน่ะแล้วไปถามคนอื่นน่ะ ค่อยค่อยค่อยเป็นเบื่อผัวมากเลยจะเป็นอย่างนี้ ตัวเองอยากจะกินอะไรก็ซื้อมาไม่ใช่ว่าอย่าตัวเองอยากกินแล้วไปถามคนอื่นก็จะกินไหม ไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมล่ะ เนี่ยมันไม่ถูกกันอย่างนี้แหละ จะว่ากันจะว่าไปก็นั่นนะพี่น้อง จะเล่าให้ฟัง ขนาดว่า จะมีลูกอ่ะ ก็ยังไม่ถูกกันเลยอ้าวจริงๆ <laughs> ขนาดว่าจะมีลูกกันนะจะจะจะแบบว่าจะตัดสินใจมีลูกกันนะ ก็ยังไม่ถูกกันก็ยังเอ้ยผัวก็ตะล่อมตะล่อมหลอกเมีย หลอกให้ดูพระจันทร์วันนี้พระจันทร์สวยนะเออถ้ามีลูกอ่ะวันนี้อาจจะดีนะอย่างงู้นอย่างนี้ตะล่อมปะเลาะไปเรื่อยเออ เป็นคนชอบหลอกชอบปะเลาะเออเอาให้ได้ ก็จะมีลูกใช่ไหมล่ะ ต้องต้องคอยหลอกเมียไว้อะอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะเมียก็ไอเราก็เออยอมยอมเออมีก็มีนะพูดถึง มันต้องหลอกไว้ก่อน <laughs> ถ้าไม่หลอกก็คงจะไม่ได้แล้วนะลูกนะนะต้องหลอกไว้ก่อนถ้าไม่หลอกก็ไม่ได้หรอกนะ หลอกให้ดูพระจันทร์เออวันนี้พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์สวยเออ ขนาดว่าจะมีลูกกันยังไม่ถูกกันเลยคิดดู คนน่ะมันอยู่ด้วยกันนิสัยมันจะเข้ากันไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยเห็นหน้ากัน มันไม่มีอะไรหรอกพี่น้อง มันอยู่ห่างๆกันน่ะ ถึงจะนอนด้วยกันก็ช่างเหอะแต่ไม่มีอะไร <laughs> จะนอนด้วยกันขณะนอนด้วยกันนะแก่ป่านนี้ละ อ่าโดนตัวกันไม่ได้เอาถีบกันไปถีบกันมาน่ะสองคนผัวเมีย <laughs> โดนกันไม่ได้ อ่าก็เพราะเขาพลิกตัวมามาโดนเราแล้วก็แล้วก็ถีบให้เออ เวลาเราไปโดนเขาเขาก็ เขาก็สะบัดให้เอออย่างเงี้ยมันเป็นขนาดนอนด้วยกันก็ยังไม่ถูกกันก็ยังว่า ก็ถึงได้มีลูกคนเดียวนี่ไง บางคนว่าบางคนนะคนเฒ่าคนแก่บางคนที่ไม่ถูกกันนะมักจะมีลูกเยอะแต่เราไม่ใช่อย่างนั้น เราคนที่ไม่ถูกกันนะมีลูกน้อยเอาจริงๆ บอกคนนะผัวเมียไม่ถูกกันมักมักลูกดกก็ว่าอย่างนั้นนะ แต่เราไม่แล้วเราก็กลับกัน ไม่ถูกกันแต่ก็มีลูกน้อย ไม่ถูกกันมันจะไปได้กันได้ยังไงเราก็คนไม่ถูกกัน นิสัยใจคอก็ กว่าจะได้กันเนี่ยมันลำบากมันแสนลำบากมันต้อง มันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่หลอกล่อกันนะ <laughs> หลอกอย่างงู้นอย่างนี้นะถึงจะได้นะ <laughs> เอาอีหลีตัว เคยว่าอีหลี ผัวก้อยมันชอบหลอกเออมันชอบหลอกก็จะได้กับก้อยเนี่ยมันต้องหลอกก่อน อย่างงู้นอย่างนี้พูดตะล่อมไปตะล่อมมาอย่างงู้นอย่างนี้นะกว่าจะได้นะ <laughs> ค่อยเป็นคนจังซี่ <laughs> ไม่ใช่ว่านอนแล้วหลับตาแล้วได้เลยอย่างนั้นมันไม่ใช่นะ มันต้องพูดตะล่อมไปตะล่อมมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เป็นจิตจลักษณะนะ พูดเหมือนมีอนาคตอย่างนั้นน่ะ <laughs> ถึงจะได้พี่น้อง <laughs> ก็เป็นคนจังซี่ <laughs> ลูกถึงไม่ดกไงลูกแค่แค่คนเดียว ผัวมันขี้เกียจตะล่อมเออพูดประหลาะแล้วมันขี้เกียจหลอกแล้วแหละ <laughs> ถึงได้มีคนเดียวนั่นน่ะมันเบื่อมันหน่ายมันนะ <laughs> คิดว่ามันคงจะเบื่อมันมันคงจะเบื่อมันมั่งแหละใช่ไหมล่ะ แหมจะเอาทุกทีก็ต้อง ต้องหลอกต้องคอยตะล่อมตะล่อมอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมมันก็เบื่อสิ <laughs> ที่ยันนะอีกาแท่งกันนะตายก็ต้มแบ่งเอากอกแม่ไอ้ว่าไปแท่งละไอ้ไฟเสียจะเสียงมันละมา โอ้ว่า 我生一個啊，生一個唔係咁容易噶，生生女啊，生咗一個唔係咁容易噶，生嗰時都唔係咁容易噶，又呃又氹，啊個老公又呃又氹我噶，先至有生到噶，我話俾你聽啊，唔係咁容易噶，啊又呃又氹啊，先至生到啊，啊每一次都係咁噶，啊又呃又氹我咁咁噶，先生到啊，啊。
唔係咁容易噶。嗱，生生嗰陣時咧，又呃我啊，又呃我睇月亮啦，啊，嗱咁樣啦，啊就咁嘅。嗱啊，你睇下月亮今晚月亮靚唔靚？月亮幾靚啊？月亮圓啊，又光啊，咁樣啦。啊，問佢做咩事咧？做咩啊？好好好正常啊，月亮啊，誒誒誒，月亮圓都係多多數都係咁樣噶啦，好正常啫。咁佢話唔係啊，月亮圓啊，係時候會生仔啦咁咯喎。 <laughs> 你睇下望下月亮圓咁樣啊，生仔啊，生出嚟啊，生仔又靚仔啦，生女出嚟又靚女啦，又聰明啦，咁樣咯喎，咁樣講咯喎，又呃又氹啊，呢樣嗰樣啦，啊，又又呃又氹，氹咗幾耐啊，先至應應承咗佢話啊，生就生啦咁樣啊，唔係咁容易噶，我個人要呃要氹咁噶，先至得到噶，啊，我識咗佢，佢係咁嘅。 <laughs> 我哋兩公婆係要呃要氹咁樣嘅。 <laughs> 唉，講下笑，講下笑，不過係真嘅。啊，我唔呃大家噶，我唔講大話噶，我真嘅。ก็จะพูดความจริงอะนะ คือไม่พูดโกหกก็จะบอกจะเล่าให้ฟังนะ ก่อนที่จะมีลูกก็ต้องหลอกต้องล่อก่อนแม่ใหญ่ทองเนี่ยกว่ากว่าจะได้มีลูก ต้องรอก่อนว่า โอ้ยพระจันทร์เต็มดวงวันนี้นะพระคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์สวย โอ้ยสสสว่างสวยงามมากเลย ก็ตอนนี้เรามีลูกกันนะดีแล้วล่ะ ก็บอกมีลูกอ่ะ คืนนี้มีลูกกันนะดีแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็บอกนะลูกออกมาถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะหล่อก็คงจะฉลาด ถ้าเป็นลูกสาวก็คงจะสวยก็คงจะฉลาดเออว่าอย่างนั้นนะ เออ ผัวหลอก <laughs> หลอกกันไปหลอกกันมาพูดกว่าจะได้ โอ้ยเราก็ไปไปมามาเราก็ตกลงอ่ะมีก็มีมีคนหนึ่งบอกสัญญาว่ามีจะมีคนเดียวอะนะผัวว่าจะมีคนเดียวไอเราก็อยากมีลูกอะเนาะไอเราก็อยากมีลูกไอใจเราอะนะอยากให้มันเป็นแบบว่าชีวิตที่สมบูรณ์ก็ต้องมีลูกมีเต้านะ เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้นะนะ แต่ว่าผัวก็ต้องมาหลอกต้องมาอะไรก่อนที่จริงแล้วยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ที่จะมีลูก แต่ว่าแต่งมาแล้วสามปีก็สมควรที่จะมีนะสามีก็คิดอย่างนี้นะคิดว่านะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยก็เลย ก็ต้องใช้วิธีหลอกล่ออะไรอย่างนี้ไง หลอกเออปะเลาะไว้เออตะล่อมตะล่อมไว้กว่าจะได้นะก็เลยออกมาแค่คนเดียวจ้า <laughs> เออก็เลยมีลูกคนเดียว และก็โดนหลอกไปคราวนั้นนั่นแหละก็มีลูกคนเดียวจ้ามีลูกสาวคนเดียว ตอนนี้ปีนี้ลูกสาวอายุยี่สิบหกแล้วจ้ะลูกสาวอายุยี่สิบหกแล้วเด้อ เอ่อทำงานทำงานแล้วลูกสาวทำงาน เรียนจบมาหลายปีแล้วเรียนจบมหาลัยเรียนจบสองมหาลัยเรียนเข้า มหาลัยสองมหาลัย เรียนจบแล้ว เรียนจบก็มีงานมีการทำเรียบร้อยแล้วก็ ทำงานมาหลายปีแล้วว่างั้นเถอะ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วแหละไม่ต้องไปอะไรมากมายก็ หลุดพ้นภาระไปสักทีนะเพราะว่าโตแล้วนะพูดถึงนะก็สิ้นภาระไปนะพ่อแม่นะที่การส่งเสียลูกเต้านะพูดถึงนะ มันก็จะสบายหน่อยช่วงที่ว่าเขาเรียนหนังสือเรียนมหาลัยเนี่ย มันต้องใช้เงินเยอะนะค่าเทอมนะแต่ค่ากินค่ารถอีกแล้วนะพูดถึงอะนะ ค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ทีนี้พอเรียนจบออกมาก็สบายแล้วทีนี้มีกะมีงานมีการทำเราก็ไม่ต้องไปส่งเสียลูกเต้าแล้วลูกเต้าทำมาหากินเองได้แล้ว มันก็ได้สิ้นภาระพ่อแม่นะมันก็จะได้โล่งสบาย ทีนี้นะ มันเป็นแบบนี้ ก็มีแค่คนเดียวนั่นแน่ลูกนะนะไม่มีหลายคนไม่มีปัญญาเลี้ยงไม่ใช่อะไรหรอกเพราะค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมันแพงเพราะว่าลูกแต่ละคนเนี่ยกว่าจะเลี้ยงโตค่าใช้จ่ายมันเยอะจะเป็นหลายล้านนะนะพูดถึงนะ กว่าจะเลี้ยงเขาจนจบมหาลัยเนี่ยประมาณอายุยี่สิบสามแล้วเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วอะ ที่ฮ่องกงมันแพงจ้าคนก็ถึงไม่ค่อยอยากมีลูกกันเยอะ สมัย สมัยยุคเก้าสิบนี่เขาก็จะมีลูกกันแค่คนเดียวนะสมัยยุคเก้าสิบนะนะ ไปไปมามายุคนี้เขาก็ เขาก็ แบบว่าเดี๋ยวนี้คนก็มีลูกกันเยอะแล้วลูกมีสองสามคนนะอย่างมากก็มีสามคนนะนะ บางคนสมัยก่อนนู่นโอ้มีลูกสี่ห้าคนสมัยก่อนนู่นนะพูดถึงอะนะ คนสมัยรุ่นก่อนที่ก่อนก่อนเราอีกก็ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบนะสมัยรุ่นก่อนนู่นน่ะ ก็จะมีลูกกันสี่ห้าคนสมัยก่อน แล้วก็มาเที่ยวหลังก็จะมีสองคนแล้วก็จะมีคนเดียวอ่ะตอนนี้ก็จะมีสองคนสามคนแล้วนะ ตอนนี้เริ่มประชากรก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อยุคเก้าสิบเนี่ยประชากรก็จะลดน้อยลงก็เดี๋ยวนี้ก็เยอะขึ้นแล้วนะ ก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะนะพูดถึงอะนะ ที่อยู่ก็คับแคบจากพี่น้องทีนี้คนประชากรก็เยอะ ใช่ไหมล่ะ ที่มันคับแคบ ถึงว่าบ้านฮ่องกงเนี่ยมีราคาหลายสิบล้าน ราคาห้องสองห้องนอน สองห้องนอนอะนะ ราคายี่สิบสามสิบล้านขึ้นขึ้นไปอะนะ แต่บ้านเล็กๆบ้านไม่สวยไม่อะไรดูธรรมดามากดูเหมือนไม่มีราคาอะไรเลยนะเหมือนบ้านที่อยู่นี่นะ แต่ราคามันยี่สิบกว่าล้านสามสิบล้านขึ้นไปนะที่อยู่ที่อยู่ปัจจุบันนี้นะที่อยู่บ้านที่อยู่เนี่ยนะ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยบ้านใหญ่โตมโหฬารนะยี่สิบสามสิบล้านนะใช่ไหมบ้านยังกะวังแล้วพี่น้อง ใช่ไหมล่ะพูดถึงอะนะแต่บ้านฮ่องกงเนี่ยมันมีราคาแพงมาก บ้านเนี่ยเปิดบ้านเข้ามาดูนะถ้าเกิดว่าใครแบบ มีเงินแบบว่าตกแต่งให้มันสวยหน่อยมันก็แลดูดี แต่ว่าบางคนก็ไม่อยากจะตกแต่งเพราะกล้าตกแต่งน่ะ ต้องเป็นล้านขึ้นไปอะนะค่าค่าตกแต่งอะ ค่าซ่อมแซมอะไรทำบ้านใหม่อะไรเงี้ยที่บ้านที่ว่าอยู่มาเก่าแล้วอะ ไปซ่อมแซมก็เป็นล้านแล้วจ้าพี่น้องเออ บ้านเล็กๆนะซ่อมแซมมาตกแต่งอะเป็นล้าน ที่ฮ่องกงอะบ้านแพงจ้ะบ้านแพงก็ทางยุโรปนะ ทางยุโรปยังไม่แพงขนาดนี้นะทางอังกฤษทางอเมริกาบ้านยังไม่แพงเท่าฮ่องกงนะ ฮ่องกงอะบ้านแพงสุดๆนะจะบอกให้นะ เนี่ยที่โชคดีแล้วนะที่สามีซื้อตอนสมัยหนุ่มๆตอนสมัยที่เขาทำงานเขาทำงานใหม่ๆเขาเขาซื้อบ้านได้จ้ะพี่น้องเขาซื้อบ้านได้เขาเลยมีบ้านเป็นของตัวเอง ก็แต่งคือถึงได้แต่งงานมาก็ถึงได้สบายหน่อยไม่ได้ไปเช่าอยู่ไม่ได้ไปอยู่บ้านรัฐบาลแบบนั้นไงเรามีบ้านของเราเองแต่เราซื้อผ่อน ก็ซื้อผ่อนสิบกว่าปีสิบเจ็ดปีก็ผ่อนไม่หมดไม่ต้องนมนานแล้วเออ นี่เดี๋ยวนี้ก็สบายแล้วเดี๋ยวนี้จ่ายเฉพาะค่ายามค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ ภาระก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้จะมีภาระอะไรอ่ะ ก็จะมีค่ากิน ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่ายามแล้วก็จะมีค่าอ่าแม่ย่าป่วย แม่ย่าป่วยก็ต้องดูแลแม่ย่าใช่ไหมล่ะแม่ย่าเช่าบ้านอยู่ก็ต้องเสียค่าเช่าบ้านให้แม่ย่าต้องเสียค่า อ่า จ้างคนมาดูแลแม่ย่าอีกแล้วก็เสียค่ากินค่าอยู่ให้แม่ย่า พี่ๆน้องๆรวมกันออกสตังค์นะไม่ได้ออกคนเดียว แต่ว่าค่าใช้จ่ายเดือนนึงก็หลายหมื่นอยู่แล้วแหละนะรวมทั้งแม่ย่าด้วยนะ บางทีก็รวมทั้งแม่ยายด้วย <laughs> ไหนจะแม่ยายทางเมืองไทยอีกเออก็ภาระก็มีอะนะมันจะเราหลุดพ้นจากลูกเต้าแล้วของเราแล้วแล้วก็มีภาระอีกมันมีอีกนะมันเหมือนก็มีเวรมีกรรมแล้วพี่น้องเอ้ย มันไม่ไม่ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะเวรกรรมนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละจ้า โอ้ยมื้อนี้ก็สิมาว่าหลายเด้อเด้อ เอาไก่ไว้เนี่ยเดี๋ยวจะกินจะไก่ ไก่ โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ใครวันเกิดนะจ๊ะ ใครเข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้มีความสุขตลอดไปขอให้เจริญร่ำรวยด้วยจ้า อ่าขอวันนี้ถ้าใครวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะคะปิ้งก่อกำหยัดสร้างหยัดแล่เจ้าจุกเลยสร้างหยัดไฟหล่อละฮะจุกเลยสร้างไทยกินห้องละห่อหยิบจนโปละวันโตที่ชินละอาจีกันยิวแล่ห่อห้อยซ้ำซ้ำมาจุกสร้างเยียสร้างเยียแห้งลงอ่ะจานโตที่ชินละตากาฮะโอล่ากำหยัดจอยกินละตากาไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าจอยกินตากาบ๊ายบาย